มาถึงแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทีมงานมาถึงแล้ว มาถึงวารีทิพย์แล
นมัส้การค่ะหลวงพ่อ
ว
ว่าสันติ
นมัสการค่ะหลวงพ่อ
โอ้ สวัสดีค่ะนมัสการค่ะหลวงพ่อเพิ่นว่าเอ้ย
มาดูสิสิ
ธิดาลาวมาถึงแล้ว มาถึงวารีทิพย์แล้ว หนาวบ่
หนาวหนังหลังมาก
ไม่ไม่ไม่ค่อยหนาวค่ะ
ใช้ซิ ซิตี้เคดิ
เอาในห้องก็ได้มันจะได้อุ่น
พี่อยู่นู่น ถ้ากันนั่งร้านจัง
เข้าไปนั่งห้องทาก่อน ไปมันจังอุ่น
โอ๊ยนั่งอยู่ในกับขาจังโมคิดถึงคนทั้งนอกเนี่ย
บูเพิ่นนั่งนอกบ่นี่
จับเบิ้ง
ถ้ากันนั่งนอกสามคน
แม่บอกว่าให้ แม่บอกว่าให้เข้าไปก็บ่เข้าไป
บ่
ร่มด้วยนี่นะอ้าวเพื่อน
ไปเข้าห้องอะมันอุ่นก่อน
จับดูหน้าหนูจับ
เนี่ยร่มมันเป็นโต้ยังไงเลย
เข้าห้องก่อน เข้าห้องก่อน
เดี๋ยวเอาเสื้อก่อนค่ะ
ให้มันอุ่นก่อนใช้พอโก้ดังไฟไปด่าทั้งใดทั้งปุ่นอ่ะ
นี่พี่สาว อาบได้นะพี่กับแฟนฟันหนู
มาถึงแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่
น้ำปูนเมีย
อาบ
ะ
วันไหนเมื่อเช้านี้หนูอาบแล้ว
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
แม่เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเมื่อเช้านี้หนูอาบน้ำไหม
แกงน้ำบ่อาบในเขาเมียนนะเด้
ถึงแล้ว
อันซุ่มแกงน้ำบ่อาบในเขาเมียนแล้ว
ป้าดเสบียงเต็มรถท่านี่แหม่
อาบแล้วเชื่อเชื่อหนูไหม
บอก
พ่อน่ะ
เสื้อผ้าตั้งแต่อันชุดนี้ตั้งแต่มื้อวานนี่โอ้ตั้งแต่มื้อใดบุนี่
ป้า ด
หนู
กล้วย
ถามมันยากบ่คือมาคำกันเถอะ
อาบแล้ว
เอากล้วยมาเป็นเครือแล้วบ่นั่น
ฮะ
ไปใช้กับขาดกล้วยบ่ได้ครับ
ตีย่านลิงอดบ่
แยก
ย่านลิงรถ
ไปแล้วพี่ไอ้ปะ
มาแล้วมาแล้วผลขนกระเป๋าเข้าห้องแล้ว
อ๋อหมออำนาจ
บอกหนักนะ
อ่า
มอบก็บ่ยากปานใดหรอวะ
เขาให้โทรหาบ่ล่ะ
บ่ค่ะบ่ได้โทร
เออก็บ่เป็นหยัง
บ่ เขายังเสียใบหมออำนาจอยู่แม่นบ่
เถื่ออยู่พุ่นน่ะเบิ่งกล้วยไอ้อีเป็นเครือเลยว่ะกล้วยมาให้ลิง
อ่า เออกันรถหมออำนาจครั้งแรกมันก็ธรรมดาแหละ
มอบอำนาจใครก็หลงในอำนาจอยู่เลย
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว มาฮอดวารีทิพย์แล้ว
กันไปทางพี่ก็บ่ฮอดอุบลได้กันหลงในอำนาจนี่
เข้าห้องเลยมันจะค่อยอุ่น
หนาวขนาดเลย
หนาวแล้วว่ากับประเทศไทยเฮาคือบ่ปานใดเด้เนาะ
อันเอาเสือกันหนาวมากกะว่าอุณหภูมิคุณก็พอดีเอาสมิกับพ่อไว้ก่อน
มาฮอดลาวหนาวคักแล้วแล้ว
นั่นล่ะได้พุ่งเลยได้พุ่งไง
ป้าเพิ่นอยากกอดผัวเพิ่นมึงเนี่ยอุ้ยทำท่าว่ามันหนาวมึงเนี่ยมึงเนี่ย
หนาว
โอ้
ต้องว่าหนาวแถมไปกอดผัวซื่อๆด้วยนี่
ย ได้โอกาสที่ดาลาวบ่อยู่บัดที่นี้
เอาไว้ใช้ครับ
เอาในห้องเลย
อันนี้คือหยังเอาไว้นะห้องห้องนี้ก็ได้นี่เค
ห้องแรก
เพิ่นทำท่าเพิ่นได้โอกาสกอดผัว ลูกสาวเพิ่นบ่อยู่ลูกสาวเพิ่นเข้าห้อง
มีคนกอดกันที่ดามาลง
อ่า
มาก่อนมีคนกอดกัน
มา ดูแม่พึ่งกอดพ่อพัว
เร็วกอด
ได้โอกาส
ไหนอ่ะ
พอผมไม่เพิ่งกอดกัน
ว้ายธิดามาอยู่พ่อ
เร็วเร็วกอดกอดกอดตอนที่ดาไม่อยู่เลยกอดกอดกอด
อืมเพิ่นว่าทำท่าว่าหนาว
ดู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 ไปแล้วแล้ว
น่ะ เศร้าแล้ว
ไหมตอนนี้ก็หมดแล้วนะไปอาบน้ำกับเพื่อนดีกว่า
อ๋อบ่ได้
ฮะ
จะไปนอนห้องบ่บ่อืม
มันมันหลายคน
เออกับบ่ เอาลงเลยหนูนอนนี่แหละ
มันจะไปนอนโน่น
นอนนี่แหละ
เอาใส่
นอนห้องนี้
อันนี้คืออะไรครับ
บอธิดากับปาดไหม
พี่ตากระป่านอนนี่มัน
เคจะนอนนี่ก็ได้นะ ห้องนี้ก็ว่าง
เจ๊ก็นอนได้เพราะมันพาสปอร์ต
ไปยังไปสิไปนอนข้างนอกบ่
ไม่เนาะเขาสวีทกันตัว
แม่นแล้ว
อะไร
มันคือพวก
ผู้สาวนอนนี่ไม่ได้ดอกนี่ผู้สาวผู้สาวต้องไปนอน
ยา
มาเที่ยวต่างประเทศเที่ยวเขาก็สิไปหานอนพุ่นแหละเนาะ
พี่จี เนาะ หนูเอากระเป๋าลง
มันมีน้ำยา
เออ
ธิดานอนกับพี่ไอซ์
ยาผมมีเลยสิไปหานอนที่พัก
หนูจะนอนกับพี่ไอ
หรือว่าเคก็สิไปนอนพุ่นหรือว่านอนนี่แล้วแต่
หาของมาตีไปเรื่อยๆไปดังไฟเร็วๆโอ้ยหนาวดิ
ธิดานอนกับพี่ไอซ์เลย
ไม่มีมันไม่มีปืน
ป้าพาน้องไปเอาเครื่องสำอาง
มันอยู่ในป่าพุ่นน่ะมันมาเราจริงก็มาหอดมือคือกัน ยางมาซองเบอร์เห็นอยู่ต้นไม้เป็นต้นไม้ตั้งบ่เป็นต้นไม้นอน
ใส่แขนหัวจะฟ้องแน่มันเป็นประโยชน์ใช่ไหม
โอ้โหไฟป่ะ
อันบ่ถือเมียดยางเข้าป่าไปฟันต้นไม้ล้ม
อัน
แต่ว่าต้นไม้มันตายแล้วล่ะ
อุปกรณ์อะไรเราลงหมดเลย
อ้าวเราจะนอนไหนคะ
หนูนอนนี่
พอพูดกับแม่พึ่งก็จะไป นี่กันละเนาะ
นอนห้องนั่นเด้อพ่อกับแม่น่ะหนูสินอนกับผีไอ
เออ
ไปใส่กับไปโลด
เพิ่นสิไปฮันนีมูนกันอยู่พุ่นแล้วอยู่โรงแรมพุ่นแล้ว อืม
เอา
เองเวอร์
ไปด้วยไปด้วย
เออ ว้า
ไม่เป็นไรหนูอยู่กับพี่ไอก็ได้
อันนี้เอาเข้าห้องเขามาเที่ยวต่างประเทศเขาก็จะไปหาเที่ยวตัว
อุ๊ยไปโลด
ประเทศไทยเฮาบ่ได้หนาวปานนี้เนาะ
บ่ค่ะบ่หนาวหรือหรือมันมันต่างหนาวมื้อนี้มื้อเดียวบอกนี่แหละ
เอา
ยังคือไม่เง่าเธอ
หนาวอันตรายเมื่อหนา
คือเง่าขึ้นเง่าขึ้น
เออเอาเอามานี่ลูก
หนาวตลอดไอ้พันว่า
มันไอ้นั่นหรือเปล่าน็อตมันคลายหรือเปล่า
ไอ้พันว่าหนาวตลอด
ธิดาพ่อโก้ขโมยกินกล้วยธิดาเหรอเนี่ย
ดูรู้ด้วย
กินโลดเบียร์แล้ว
แล้วมีทานจี้เขาดึงบ่เนี่ย
เบื่อแล้ว
มีทานจี้เขาอยู่ฮะ
ทานบ่ สิจี้ข้าวบ่
นั่นเหรอ
เดี๋ยวสิก่อถ่านให้
ของมันหนักลากของมันหนัก กล่องอะไร
เหรอ
ไม่กล่องใหญ่อะ
โอ้โหเออชุดชุดธิดาดิ
คือธิดาลงเลยลูก
เอาลงไว้เลยลงไว้นี่
โอ้หนักอยู่เนาะ นี่คืออะไรอย่างเนาะ
หนาวหนาวหนาวเข้าห้องก่อน
มามาลูกขนม
ยูทูบเบอร์สิลังมานี่ได้บัด ยูทูบเบอร์สิลังมานี่
น้องเพิ่ง ของพี่ผ่านรายได้มาทำให้พี่ด้วยนะ
ผ่านแล้วใช่ไหม
บ้านเข้าของไม่ได้โก้อันเดียวกันก็ได้
เพิ่นได้นอนกับพี่ไอ้มื้อนี้พ่อกับแม่เพิ่นจะไป สวีทกัน
ไปโหลดแล้วยังดี
เพิ่นน่ะเพิ่นลงเก็บของลงมา นอนกับพี่ไอ้ดีกว่าว่าซั่น
จะหนูจะรีบไปอาบน้ำก่อนเพื่อนเลย
ใช่ไหมพี่ไอ้เปิดน้ำไว้แล้ว น้ำอุ่นๆ อาบเลย
เมื่อกี้คือว่าบ่อาบฮึมันเห็นกล่องคือว่าสิไปอาบ ถุงที่มีแปะชี่อยู่ไหนไม่รู้